16 องค์กรภาคประชาสังคมนะครับเข้ายื่นหนังสือเลขาธิการสปสช.ขอขึ้นทะเบียนร่วมจัดบริการด้าน HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในชุมชนกับสปสช.ครับ ผู้แทนจาก 16 องค์กรภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่ผ่านการประเมินมาตรฐานการจัดบริการ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในชุมชนนะครับโดยกรมควบคุมโรคได้เข้าพบนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสปสช.เพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยร่วมบริการของสปสช.และหารือถึงแนวทางการดำเนินงานนะครับนายแพทย์จเด็จบอกว่าตามประกาศของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสนับสนุนให้ภาคประชาสังคม ร่วมจัดบริการด้าน HIV ในชุมชนนะครับเพื่อสนับสนุนนโยบายการยุติปัญหาเอดส์ของประเทศสามารถเบิกค่าบริการที่เกี่ยวข้องกับ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้แบบ Fee Schedule ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 เป็นต้นไปนะครับก็นับเป็นกลไกสำคัญที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนให้การจัดบริการด้าน HIV มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้นนะครับเพราะปัจจุบันยังมีผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางอีกจำนวนมากที่ยังไม่กล้าเข้ารับบริการสถานพยาบาลของรัฐ ทั้งนี้สปสช.พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับพร้อมทั้งเชิญชวนองค์กรต่างๆที่มีความพร้อมเข้ามาร่วมเป็นหน่วยบริการของสปสช.ให้มากขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับ ขณะที่นางสาวสุรางจันแย้มผู้แทน 16 องค์กรภาคประชาสังคมบอกว่าวันนี้ถือเป็นก้าวแรกนะครับที่สปสช.ให้การรับรอง 16 องค์กรนำร่อง ได้มาเข้าร่วมให้บริการรักษา HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในชุมชนนะครับอยากให้กลไกนี้มีความยั่งยืนเพื่อช่วยกันยุติปัญหาเอดส์ของประเทศนะครับเชื่อมั่นว่าการทำงานของภาคประชาสังคมนั้นจะช่วยอุดช่องว่างปัญหาการเข้าไม่ถึงบริการของกลุ่มเสี่ยงในชุมชนต่างๆได้เป็นอย่างดีครับเนื่องจากมีความใกล้ชิดเข้าใจและเข้าถึงกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ได้ง่ายกว่าสถานพยาบาลของรัฐครับ